นี่คือในบริบท ของสมเกียรติอ่อนวิมล สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับนี่คือ รายการ ที่ขึ้นทาง YouTube วันศุกร์ชื่อรายการ ในบริบทหรือ In Context โดยกระผมสมเกียรติอ่อนวิมลทาง คลื่น วิทยุแต่ลง YouTube เท่านั้นนะครับของ thinkingradio เก้าสิบหกจุดห้า ของอสมทแต่ว่าเฉพาะรายการนี้ ยี่สิบ นาทีทุกวันศุกร์ตอนเช้า อยู่ใน YouTube เท่านั้น In Context หรือเรื่องที่เป็นบริบทรอบกว้างสำหรับประเทศไทย ในสัปดาห์นี้ผมคิดว่าควรจะเป็นเรื่องของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมลำน้ำยมและการที่เกิดน้ำท่วมเนื่องจากน้ำป่าไหลหลากฝนตก มากเป็นประจำในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ทุกปี ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่า ประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่มีลุ่มน้ำมากมายหลายแห่ง มีแม่น้ำลำธารที่สำคัญสำคัญสายหลักจากทางภาคเหนือปิงวังยมน่านรวมลังลงมาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา และยังแม่น้ำเล็กแม่น้ำกลางอีกหลายสาย การบริหารจัดการน้ำทำเท่าที่จังหวะเวลา และบริบททางการเมืองและสังคมเอื้ออำนวย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในสมัยรัชกาลที่เก้า ความคิดพอ หลอมรวมและก็ขยับให้เข้าที่ไปกันได้ในการ จัดการน้ำด้วยการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่และขนาดเล็กรองๆลงมา มันจะมีลำน้ำยมสายเดียวนะครับ ที่ทางภาคเหนือทั้งหมดเนี่ยยังขาด เขื่อนที่จะใช้ กักเก็บดูแลบริหารจัดการน้ำ อุทยานแห่งชาติแม่ยม จึงยังคงเป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยสดงดงาม แล้วก็เป็นที่ไหลผ่านของแม่น้ำยมสายหลัก ของ ภาคเหนือถ้าไม่นับปิง วังและแม่น้ำน่านนะ ถ้าหากว่ามีเขื่อนบริหารจัดการที่น้ำปิง แม่น้ำ วังและน่านซึ่งไหลมารวมกันเนี่ยเราก็จะมีเขื่อน เล็กเขื่อนใหญ่ อยู่นะไม่ว่าจะเป็นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนกิ่วลมและอะไรต่อมีอะไรมันจะมีแม่น้ำยมเนี่ยครับ ที่ไม่มีเขื่อน ความพยายามที่จะสร้างเขื่อน คิด ประชาพิจารณ์สอบถามความเห็นประท้วงสนับสนุนต่อต้านมาเป็นเวลายาวนานตีซะว่าสี่สิบปีแล้วกันนะครับ ประมาณเกือบสี่สิบปีที่แล้วความคิดที่จะสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น บริหารจัดการกักเก็บน้ำนะ แล้วค่อยๆระบายใช้ในทางลุ่มน้ำต่างๆที่อยู่ด้านล่างของสมมติว่ามีเขื่อน ก็ได้รับ ความคิดเห็นหลากหลายทั้งบวกและลบและต่อต้านโดยเฉพาะยิ่งการคิดถึงป่าสักทอง คือหมายถึงป่าสักที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่แถวนี้ครับ ลุ่มน้ำยมเขื่อนแก่งเสือเต้นคือยังไม่มีเขื่อนนะ งั้นวันนี้ผมก็จะลองให้ข้อมูล บางส่วนคร่าวๆให้เห็นว่าปัญหาของเราในการบริหารจัดการแม่น้ำยมเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ทุกปีคือถึงเวลาเดือนสิงหาคม น้ำฝนจะมา มาก แล้วมันก็จะต้องไหลทะลักกระจายไปตาม พื้นที่ข้างเคียงข้างซ้ายขวาและข้างล่างของลุ่มน้ำลงมาจนกระทั่ง เอ่อเข้าสู่ แม่น้ำเจ้าพระยานะ ในที่สุดแล้วก็เข้ากรุงเทพ แม่น้ำยมที่ มีต้นกำเนิด บนเทือกเขาผีปันน้ำจังหวัดพะเยาเนี่ย ก็ไหลลงมาทางทิศเหนือเจ็ดร้อยกิโลเมตรของแม่ยม ผ่านที่ราบสูงอำเภอปงอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา ผ่ากลางอุทยานแห่งผ่านอำเภอสองแล้วก็ผ่ากลางอุทยานแห่งชาติแม่ยมจังหวัดแพร่ ภาพที่ใช้ประกอบการ ทำรายการในวันนี้นะเป็นภาพที่ผมได้ผลิตหรือถ่ายทำเองนะ ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ แม่ยม เป็นพื้นที่ที่ ไม่สามารถจะเข้าไปบุกรุกไปทำให้เสียหายได้นะครับสวยงาม เป็นอุทยานแห่งชาติที่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำแม่น้ำลำห้วย แล้วก็ป่าสักที่อุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ แต่ต้องเปลี่ยนแปลงให้ทรุดโทรมไม่ได้หวังว่าจะทำอย่างนั้นนะครับเนี่ยเจ็ดร้อยกิโลเมตรของแม่ยมก็ไหลจากที่ราบสูงอำเภอปงอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาอำเภอสอง ผ่านผ่ากลางอุทยานแห่งชาติแม่ยมจังหวัดแพร่ต่อไปอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ก่อนที่จะไหลเรื่อยลง ด้านล่างต่อไปที่สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตร ไปบรรจบกับแม่น้ำน่านที่ตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็เดินทางไปกับแม่น้ำน่านนะ ไปพบแม่น้ำปิงคือแม่ปิงที่ปากน้ำโพนครสวรรค์แล้วก็ในสุดก็รวมกันกลายกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลเลี้ยวเคี้ยวคดลงหล่อเลี้ยงกลางใจแผ่นดินไทย จนกระทั่งทุกวันนี้เรามีความสุขสมบูรณ์ กันอย่างเต็มที่ <laughs> ยกเว้นในหน้าน้ำมากๆนะจังหวัดแพร่จะโดนมากกว่าเพื่อนนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะแพร่เชียงราย จังหวัดที่ผ่านนี่ครับสุโขทัย พิษณุโลกนะพิษณุโลกอยู่ข้างล่างหน่อยนะครับพิจิตร นะจังหวัดน่านก็มีเหมือนกันที่ได้รับอิทธิพลมันช่วงนี้น้ำท่วม เนื่องจากว่า เดือนสิงหาคมเนี่ยฝนตกมากที่สุดตามข้อมูลเฉลี่ยจากงานวิจัยเอกสารวิจัยของเอ่อกรม อุทยานแห่งชาตินะครับหรือสำนักอุทยานแห่งชาติซึ่งอยู่ในกรมอุทยานแห่งชาติ เดือนสิงหาฝนตกมากที่สุดเกือบสองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนี่ค่าเฉลี่ยจากงานวิจัยนะครับ นั่นก็เดือนสิงหา หน้าหนาวเดือนธันวาคมฝนจะน้อยประมาณสี่มิลลิเมตรแล้วพอถึงหน้าแล้งเนี่ยครับจากหน้าหนาวมาถึงหน้าแล้ง เอ่อเราจะพบว่า แม่น้ำยมก็จะแห้ง ในบางที่บางตอนเนี่ยครับเดินข้ามได้เลย ปัญหาของแม่น้ำยม หรือหรือปรากฏการณ์ตามธรรมชาติของแม่น้ำแม่น้ำยมที่ไม่มีเขื่อน บริหารจัดการเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปี มาถึงประมาณสิงหาคมนะประมาณนี้ครับช่วงใดช่วงหนึ่งสิงหาคมช่วงที่ฝนลงหนักหรือพายุมันจะเข้ามาหลายลูกหรือจะกี่ลูกก็แล้วแต่ แม่น้ำยม ส่วนที่เข้าอำเภอเมืองจังหวัดแพร่จะท่วม ทุกปี แล้วก็จะไหลออกไปท่วมที่อื่นตามลายทาง แล้วก็จะแห้งพอถึงหน้าแล้งอย่างที่บอกนะครับในหน้าหนาว ฝนน้อยประมาณสี่มิลลิเมตร หน้าฝนสองร้อยแปดสิบนี่ค่าเฉลี่ยนะครับจากการทำสถิติแล้วเฉลี่ยออกมาตัวเลขนี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์แต่ละปีนะครับนี่ผมให้ข้อมูลเฉลี่ยไว้เพราะฉะนั้นที่นี่ ไม่ท่วม ก็แล้ง เมื่อไม่มีการจัดการปัญหาก็คือว่าเราจะจัดการ ให้มีเขื่อนเหมือนอย่างที่เราพยายามจะ ทำและถกเถียงประชาพิจารณ์แสดงความเห็นทั้งบวกและลบกันแล้วก็ในที่สุดก็เหมือนกับว่า ไม่เป็นไรลืมเสียเถิด <laughs> อย่าสร้างเลยนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือสังคมหรือชาวบ้าน แล้วก็การเมืองโดยเฉพาะนักการเมืองก็จะไม่กล้าที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแต่ผมก็เพียงแต่บอกให้ว่าเมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย มีการประชาพิจารณ์มีการพูดเรื่องนี้เป็นประจำตลอดเวลา ผมและทีมงานโทรทัศน์ในยุคนั้นก็ไปตั้งเวทีกับทางรัฐบาลทางจังหวัดแพร่เป็นหลักนะครับ ประชาชนมาทำมหกรรมประชาพิจารณ์แสดงความเห็นขึ้นเวทีถ่ายทอดสดกัน ในสุดสัปดาห์หนึ่งนะ แล้วผมก็กับทีมกล้อง ก็เดินเท้า จากชายขอบป่า ค่อยๆขึ้นลัดเลาะไปตามลำน้ำแล้วขึ้นเข้าป่าขึ้นที่สูงไปจนกระทั่งถึง ยอดเขาหรือเป็นจุดที่ สมมติว่าจะสร้างเขื่อนก็จะมีหัวงานก็จะปักหมุดใหญ่ๆไว้ ก็เคยเดินขึ้นไปนะครึ่งวันแล้วก็เดินกลับครึ่งวันเพื่อไปดูว่าสมมติว่าถ้าเขื่อนมีมันก็อยู่ประมาณนั้น มันความคิดที่จะสร้างเขื่อนและต่อต้านการสร้างเขื่อนเนี่ยมีมาเป็นเวลา อย่างน้อยก็สี่สิบปีเป็นต้นมานะ แล้วมาถึงวันนี้ เมื่อเราไม่สร้างเขื่อนและยังไม่มีการจัดการรูปแบบอื่น ปัญหาน้ำท่วมอย่างฉับพลันแล้วก็หลังจากนั้นก็แห้ง แล้วถ้าเกิดมันมากจริงๆมันก็จะไหลยาวมาถึงปากน้ำโพนครสวรรค์แล้วเข้ากรุงเทพนะครับ ถ้าไม่มีการจัดการ ขนาดใหญ่ด้วยการสร้างเขื่อน กั้นบนแม่น้ำยมเพื่อทำอ่างเก็บน้ำแล้วค่อยระบายน้ำมาใช้ ก็ได้ แต่มันน่าจะถึงเวลาแล้ว ที่จะลงเอยกันเสียที ว่ามันสี่สิบปีแล้วนะ เมื่อไม่สร้างเขื่อนแล้วทุกคนคิดว่าไม่ควรสร้างเนี่ย ก็จะต้องมีการจัดการทำเขื่อน เหมืองฝายหรือบ่อน้ำหรืออ่างเก็บน้ำที่พระเจ้าอยู่รัชกาลที่เก้า ทรงเรียกว่าแก้มลิงเนี่ย เหมือนกับเขื่อนป่าสักลพบุรีที่ผ่านมาสระบุรีที่กั้นแม่น้ำป่าสักเนี่ย นั่นก็คือแก้มลิงขนาดใหญ่ ดูแลกรุงเทพโดยตรงเลยนะครับ ให้น้ำมาลงที่นั่นนะแล้วก็ในช่วงเนี้ยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนก่อนเนี่ยที่นั่นน้ำแห้งนะครับป่านนี้อาจจะน้ำเยอะขึ้นมาก็ได้กรุงเทพไม่ท่วมเพราะว่ามันมีช่อง ช่วงหรือแก้มลิงที่เก็บน้ำเป็นระยะระยะ ที่ห่างจากตัวเมืองมหานครออกไป แต่ถ้าเกิดไม่บริหารจัดการน้ำจากแม่น้ำยมโดยวิธีสมมติว่าไม่ใช่เขื่อนนะครับก็บริหารจัดการด้วยการ เอ่อเนี่ยลำห้วยต่างๆที่ท่านอาจเห็นภาพบนจอนะครับที่ผมและทีมงานได้ถ่ายไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะภาพนี้อาจจะเก่าสักหน่อยแต่ว่าเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวของผมที่ให้ท่านดูได้อันนี้เป็นภาพงดงามครับเป็น ภาพในอุทยานแห่งชาติแม่ยมนะเมื่อดูแล้วก็อาจจะไปเที่ยวกันอีกทีก็ได้นะครับ สงบงดงามไม่มีอะไรหวือหวามีแต่ความสดชื่นชุ่มฉ่ำของน้ำใสนะหน้าฝนน้ำจะขุ่นนะครับ ถ้าหากว่าจะ จัดการระยะยาวถ้าไม่ใช่เขื่อนและคงจะไม่ใช่เขื่อนขนาดใหญ่นะครับอาจจะเป็นเขื่อนขนาดเล็กเหมืองฝายหรืออ่างเก็บน้ำ ที่คอยรับน้ำ ที่มาจากแม่น้ำยมหรือกระชอกออกหรือล้นออกจากสองฟากฝั่งลุ่มน้ำนะครับ ก็ให้มันออกไปจากอุทยานแห่งชาติก่อนนะครับพอออกมาจากอุทยานแห่งชาติแล้วก็จะไหลเข้าตัวเมืองเนี่ยไม่มีเขื่อนผมคิดว่าถ้าถ้าไม่ต้องการสร้างปัญหาสาธารณะนะครับก็ ทำรูปแบบให้มัน เรียกว่าสมบูรณ์แบบใหญ่กว้างไกลแต่ไม่ใช่เขื่อน ก็คืออ่างเก็บน้ำบ่อน้ำหรือแก้มลิงขนาดต่างๆที่จะคอยรับน้ำจากเนี่ยครับที่เห็นบนจอนี่ก็คือ เครือข่ายสาขาต่างๆนะครับ อันนี้ที่เห็นได้จะเป็นบ่อน้ำพุร้อน อยู่ในอุทยานแห่งชาติเลยสวยใสงดงามนะโป่งน้ำร้อนแม่ตีบ เพราะฉะนั้นถ้าน้ำพ้นอุทยานแห่งชาติมาแล้วก็จะเข้าสู่ตัวเมืองเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยบริหารจัดการจะต้องลงทุนด้วยเงินมากมาย ขนาดใหญ่แต่ไม่มาก ถึงเศษเสี้ยวของเงิน สี่ห้า แสนล้านบาทที่รัฐบาลจะมาแจกประชาชนคนละหมื่นบาทแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลใหม่นี้กล้าหาญ แล้วก็ฉวยจังหวะนี้ครับที่ประชาชนยังลำบากทุกข์ยากหาทางออกไม่ได้และเป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับเดือนสิงหาคมเนี่ย ก็อาจจะทำได้โดยประกาศว่า ขอให้ประชาชนทั้งประเทศเข้าใจ ต่อไปนี้รัฐบาลจะผันเงินทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสนล้านบาท ที่แทนที่จะเอามาแจกประชาชนแล้วก็จ่ายเล่นทิ้งไปหมดคนละ ห้าหมื่น ห้าหมื่น เนี่ย ไม่รู้มันจะได้อะไรขึ้นมานอกจาก มีการใช้จ่ายเงินกันอย่างเลื่อยเปื่อย ไม่เกิดประโยชน์ และประเทศชาติเป็นหนี้มากขึ้นเนี่ย เอาเงินจำนวนนี้ครับ ไม่คงไม่ถึง สี่ห้าแสนล้านหรอกครับ อาจจะครึ่งหนึ่ง เอามาบริหารจัดการลุ่มน้ำยม และทางน้ำไหลเรื่อยมาก่อนเข้ากรุงเทพเพื่อให้ แม่น้ำยม ไหลมาถึง แม่น้ำเจ้าพระยาในที่สุดแล้วก็ถึงกรุงเทพเนี่ย ได้รับความ ปลอดภัยจากปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมแล้วก็จะได้จัดการการชลประทานพูดง่ายๆคืองบที่จะเอามาละลายแม่น้ำ <laughs> ก็เอาไปบริหารจัดการแม่น้ำเสียจะดีกว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วภายใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าอาจจะมีรัฐบาล สามสี่ พรรคสลับกันมาบริหารประเทศทุกคนก็จะร่วมมือกันทำให้พี่น้องชาวลุ่มน้ำยมปิงวังและน่านถึงเจ้าพระยาตอนล่างใต้เขื่อนชัยนาทเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยครับ จะได้เข้าใจสักทีว่าการใช้จ่ายเงินเพื่อทำโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการชลประทานและการวิศวกรรมชลประทานหรือน้ำเนี่ย มันได้ประโยชน์จริงๆมากกว่าแจกเงินแล้วเอาไปทิ้ง ผมคิดง่ายๆนะนักวิชาการไปคิดต่อกรมชลไปคิดต่อนะครับว่าเอาครึ่งเดียว สองแสนล้านบาท อีก สองแสนล้านบาทเอาบริหารจัดการโครงสร้างทางการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การบริหารจัดการหลักสูตรวิธีคิดห้องสมุดห้องแลบอะไรต่างๆเปลี่ยนแปลงหลักสูตรทำให้การศึกษาของชาติเข้าสู่มาตรฐาน โอ อี ซี ดี มาตรฐานสากล ถ้าน้ำอุดมสมบูรณ์ ปลอดภัยไม่ท่วมงดงามกันทั่วประเทศ การเกษตรรุ่งเรือง มันสมองภูมิปัญญาหลักสูตรวิธีคิดวิธีเรียนวิธีหาความรู้ของประชาชนสะดวกปลอดภัยประหยัดก้าวหน้า เงิน สี่แสนถึง ห้าแสนล้านบาทที่คิดว่าจะหามาแล้วจะเป็นหนี้เนี่ยมันจะคุ้มค่าที่สุด วันนี้จึง ต้องสรุปอย่างนี้นะครับว่า ในบริบทของ ธรรมชาติที่ทำให้เกิดภัยพิบัติและความทุกข์โศกความเสียหายที่เป็นประจำทุกปี ไม่มีการจัดการนั้นเนี่ย ขอให้มองภาพกว้างและภาพที่ยาวไกลไป ยี่สิบ ปีข้างหน้าอาจจะเรียกว่าเป็นวิชั่นลุ่มน้ำยมวิสัยทัศน์แม่น้ำยมก็ได้นะครับ ยี่สิบ ปีข้างหน้าปัญหานี้จะคลี่คลาย ผมไม่บังอาจเพราะไม่ใช่วิศวกรรมวิศวกรชลประทานนะครับไม่บังอาจจะพูดว่ามันจะหายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การบริหารจัดการ มันจะคลี่คลี่คลายปัญหาแล้วไปมีส่วนสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการเกษตรของประชาชน ได้เป็นอย่างดี ยี่สิบ ปีข้างหน้า คนในวันนี้จะเข้าใจว่าอ๋อหมื่นบาทที่เราไม่เอาแล้วรัฐบาลเขาขออนุญาตไม่แจกเราเนี่ย มันทำให้ประเทศให้ประเทศชาติมีความสุขสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์เอ่อเดือนในเดือนสิงหาคมนะครับไม่ใช่เดือนกุมภาพันธ์เดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ ภาคเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่งลุ่มน้ำยมแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดแพร่เนี่ยมีความทุกข์ยากเป็นที่สุดนะแม่น้ำยมหน้าน้ำน้ำมากไหลเชี่ยวกรากเร็ว แรง แต่ว่าเขตจังหวัดแพร่เนี่ยครับมีการศึกษา น้ำในแม่น้ำยมระหว่างปีอันนี้ข้อมูลเดิมที่ผมไปเอาเอกสารวิจัยมาใช้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เอกสารของสำนักอุทยานหรือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ข้อมูลตอนนั้นนะครับ ปริมาณน้ำไหลประมาณ เก้าร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีข้อมูลนี้อาจจะเก่าไปแล้วแต่ว่าเอาคร่าวๆก็แล้วกันนะ การวัดน้ำที่อำเภอสองสถานีวัดน้ำบ้านห้วยสักเนี่ยประมาณนั้น แล้วก็เดือนธันวาก็เหลือเพียง ศูนย์จุดหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคือก็อย่างที่บอกนะครับ หน้าแล้งน้ำเหลือแทบจะขอดก้นแม่น้ำนะครับ นั่นปริมาณน้ำเนี่ยมันจะขึ้นมากแล้วก็ลงมาก เป็นอย่างนี้ทุกปีเพราะไม่ไม่ได้มีการบริหารจัดการแล้วพอน้ำไหล น้ำท่วมหมดไปเนี่ยน้ำไหลหายไปก็ลงทะเลที่สุดก็ลงทะเลแต่อาจจะท่วมพื้นที่รายทางเสียหายถ้าจัดการดีๆนะ ที่จริงมันมันพูดเหมือนง่ายมันก็ง่ายที่จะพูดและมันง่ายที่จะทำถ้าใจถึงและทุ่มเทงบประมาณ ก็จะทำให้เรามีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการเกษตร และทางด้านการจัดการด้านอุทกศาสตร์หรือเรื่องน้ำเนี่ย ที่ดี แล้วถ้าเกิดไปสร้างเขื่อนใหญ่ ในพื้นที่ที่เขาเรียกว่าเขื่อนแก่งเสือเต้นเนี่ยครับ แก่งเสือเต้นเนี่ยมันก็มันก็คือเกาะแก่งโขดหินหินปูนต่างๆที่อยู่ตามรายทาง ของแม่น้ำยมที่ไหลผ่านอุทยานแห่งชาตินะ ไอ้แก่งที่เขาเรียกแก่งเสือเต้นเนี่ยมันเป็นชื่อที่ชาวบ้านเขาเรียกเรียกมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ก็คือว่าเวลาเราไปดูไอ้แก่งก้อนหินที่วางเกาะกันไปเป็นกลุ่มเป็นทาง สองชายฝั่งแม่น้ำยมที่ผ่านอุทยานแห่งชาติผ่ากลางเลยและตรงกลางก็มีนะครับและบางก้อนเนี่ยมันมีอยู่ก้อนหนึ่งที่มันมี มันแค่เป็นรอยบุ๋มเป็นร่องเป็นรูอยู่เหมือนกับรอยเท้าหรือรอยตีนของของเสือ เสือมันคงเต้นอยู่บนหินในสมัยดึกดำบรรพ์อะไรประมาณก็มีก็มี รอยประทับตราของ รอยตีนเสือว่างั้นเถอะนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ ก็ได้มีการ จัดตั้ง อุทยานแห่งชาติแม่ยมขึ้นนะตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งเป็นทางการประกาศเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเป็นอุทยานแห่งชาติแม่ยม นะภาพที่ผมใช้ประกอบรายการในวันนี้ เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ห้าสิบเอ็ดของประเทศไทย เฉพาะแก่งเสือเต้น ที่เราพูดกันถึงว่าอาจจะมีการสร้างเขื่อนหรือทำอะไรมีความยาวเพียง ส่วนที่เรียกว่าแก่งเสือเต้นนะครับเป็นส่วนของแม่น้ำยม สี่กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นส่วนหนึ่ง แต่ตลอด สายน้ำยมที่พาดผ่านอุทยานแห่งชาติสองฟากฝั่งน้ำเนี่ยยาวสิบสองกิโลเมตรเป็นเนื้อที่สามสิบสองตารางกิโลเมตรคือพูดถึงว่าเฉพาะที่ผ่านอุทยานแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็ มันก็ ถ้าไม่ตั้งถ้าไม่สร้างเขื่อนดีแล้วแต่ต้องบริหารจัดการในระบบการจัดการน้ำที่ เล็กหรือแยกย่อยลงไปนะ ถ้าไม่งั้น จังหวัดแพร่และจังหวัดอื่นๆทางภาคเหนือตั้งแต่เชียงรายลงมานะครับถึง <laughs> จริงๆก็ถึงอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกเลยเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปี แล้วคนที่คิดถึงการบริหารจัดการน้ำขนาดมหึมาและขนาดเล็ก ตามหลักวิทยาศาสตร์การจัดการน้ำเลยเนี่ย พระองค์ก็สวรรคตไปแล้วนะครับมันพวกเราที่เหลืออยู่เนี่ยลองมานั่งคิดกันใหม่ผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ รักษาอุทยานแห่งชาติไว้ให้งดงามอย่างนี้แล้วจัดการ ตามปลายทางนะต้องใช้เงินอาจจะใช้เงินมหาศาลแหละแต่มันไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเงินที่เราเอามาแจกใช้กันฟรีๆถ้าจะทำนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับรายการ ในบริบทของกระผมสมเกียรติอ่อนวิมลประจำวันศุกร์นี้หมดเวลานะครับทุกวันศุกร์ จะมีเรื่องที่ พอคุยกันได้ในบริบทที่กว้างกว่าเรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยหรือในโลกนี้วันนี้กระผมสมเกียรติอ่อนวิมลขอลาไปก่อน สวัสดีครับ นั่นคือในบริบทของสมเกียรติอ่อนวิมลสวัสดีครับ